นกมาคอเป็นหนึ่งในนกที่มีสีสันสวยงามที่สุดในโลก และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนกแก้ว Psittacidae พวกมันมีต้นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ โดยครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ป่าฝนเขตร้อนของเม็กซิโกไปจนถึงภาคใต้ของบราซิล และบริเวณป่าแอมะซอน นกมาคออาศัยอยู่ในป่าฝนเช่นป่าแอมะซอนที่มีความชื้นสูงและมีต้นไม้ใหญ่มากมาย เพื่อให้สามารถทำรังและหาอาหารได้พวกมันชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำใกล้เคียงเพื่อความเข้าถึงง่ายในการดื่มน้ำและหาอาหาร นกมาคอเป็นนกที่มีสังคมสูงมักอยู่เป็นคู่หรือกลุ่มใหญ่ พวกมันมีเสียงร้องที่ดังและเป็นเอกลักษณ์เป็นนกที่ฉลาดมากสามารถเรียนรู้การทำเลียนแบบเสียงและการทำท่าทางได้นกมาคอเป็นนกที่กินพืชหลักโดยกินเมล็ดพืชผลไม้ถั่วและใบไม้เป็นอาหารหลักบางครั้งพวกมันยังกินดินเพื่อช่วยในการย่อยอาหารและเป็นแหล่งของแร่ธาตุนกมาคอสามารถมีอายุยืนยาวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ปีในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ แต่ในการดูแลเลี้ยงดูที่ดีสามารถมีอายุได้ถึง 60-80 ปี นกมาคอมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิด โดยทั่วไปมีขนาดจากปานกลางถึงใหญ่ มีขนสีสันสดใส และมีหางที่ยาวหัวและปากของพวกมันแข็งแรง ซึ่งเหมาะสำหรับการแกะเมล็ดพืชโดยสรุป นกมาคอเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของป่าฝนเขตร้อนด้วยสีสันที่สวยงามพฤติกรรมทางสังคมที่น่าสนใจและความสามารถในการเรียนรู้ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในนกที่ได้รับความนิยมสูงสำหรับการศึกษาและการเลี้ยงดู